สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสมเด็จตาหลังแผ่นดินนะเพื่อนๆนะ มีประวัติการสร้างจริงครับผมนะครับผม หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยสมเด็จตาหลังแผ่นดินเขามอบให้กับนายทหารที่เป็นนักรบในศึกสงครามเวียดนามครับ สมัย2495 หลวงปู่นาคท่านเป็นคนทำขึ้นมานะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่ไอ้ที่เพื่อนๆเห็นแบบเนี้ยเก๊ แบบเนี้ยไม่มีเพื่อนๆไอ้แบบเนี้ยไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะสมเด็จตาหลังแผ่นดินมีแต่แบบเนี้ยเก๊ที่ลึกๆอย่างนี้นะฮะเก๊100 ล้านเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะเนี่ยตาแผ่นดินเป็นอย่างนี้ นี่ตราไอ้อย่างเงี้ยเก๊สีอย่างเงี้ยเก๊เพื่อนๆไม่มีการสร้างจริงประวัติการสร้างพระเพื่อนๆ 99% ไม่มีประวัติการสร้างพระจริงๆแล้วเก๊เนี่ยเพื่อนๆ 99.99% เก๊พระที่เพื่อนๆเห็นพระแท้จริงๆมันจะกระจายไปอยู่ ตามบ้าน ของชาวบ้าน เพื่อนๆเข้าใจ สมัย2495มันไม่ใช่อยู่ในมือเซียนก็เอามาพูดแล้วก็มีเครื่องปั๊ม มีตัวเองปั๊มอยู่ได้ตลอดเวลาเพื่อนๆจะปั๊มยังไงก็ได้ปั๊มเป็นหมื่นๆแสนๆก็ปั๊มได้คือแค่แบบอย่างเดียวเนี่ยเป็นหมื่นๆแสนๆแล้วถ้าปั๊มแบบ A ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นล้าน A 1 A 1 ล้าน B 2 B 1 ล้าน เนี่ย แค่3แบบอะเพื่อน3 ล้าน 3 ล้านองค์ขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้แค่3แบบนะแบบนี้มีเป็นแสนแสนล้านล้านแบบเพื่อนๆมันเป็นอย่างนั้นพระนี่มันต้องกระจายไปอยู่ทั่วเพื่อนๆไอ้ที่เขาเล่นเก๊ก็คือเขาเล่น ตามหนึ่งตามในหนังสือ อ้างแต่ในหนังสือแต่จริงๆเล่นเก๊หมด จริงๆนะเพื่อนๆเพราะผมดูอยู่ เนี่ย นี่อย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยเก๊ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีเนี่ยไอ้นี่คือรูปตาแผ่นดินนี่เป็นอย่างนี้เขาให้กับนายทหารเพื่อนๆไปออกรบ แล้วก็ยุคมันเปลี่ยนไปเพราะว่าคนเนี่ยเพื่อนๆเซียนพระเนี่ยออกมาเล่นพระเพื่ออะไรเพื่อนๆมันไม่เหนื่อย มันหาเงินง่าย คนก็เลยออกมาขายพระตรงนี้ต้องยอมรับเลยใช่ไหมฮะพอออกมาแล้วมันหาเงินง่ายมันคือมันหลอกคนง่ายอ่ะคนก็ซื้อ ก็ซื้อหมด1,000ก็ซื้อ10,000ก็ซื้อ100,000ก็ซื้อล้านก็ซื้อ สมเด็จตาหลังแผ่นดินต้องอย่างนี้ ก็ผมรับประกันว่าเนี่ยสมเด็จตาแล้วผมขอเลยพูดเรื่องกฎหมายขอจับเถอะไม่จับสักคนหนึ่งที่ผมเห็นนะให้ตำรวจมาจับ ใครขายพระเก๊จับเลยเพื่อนๆ ไอ้คนพูดอะส่วนมากอะเพื่อนๆขายพระเก๊พูดเรื่องกฎหมายเมื่อกี้มาอ้างคนหนึ่งเรื่องกฎหมายมาตรา8มาตราอะไรผมยินดีให้จับได้เลยก็คุณขายพระเก๊เหมือนกัน พระแท้ขายไม่ได้เพื่อนๆไปถึงนะ ซื้อถูกไม่ซื้อถูกก็ตีเก๊เพื่อนๆมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆนี่สมเด็จตาหลังแผ่นดินตาหลังแผ่นดินต้องอย่างนี้ นะฮะ2495หลวงปู่นาคท่านเป็นคนทำ ผมเห็นเป็นประเด็นจังเลยตอนเนี้ย คุณดูแต่ละคน ก็คนเอาเปรียบคน แท้เขาไม่เล่นเพื่อนๆเชื่อผมดิเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นแท้เขาเล่นเก๊ เขาเล่นเก๊จริงๆเล่นเก๊เซียนพระเล่นทุกคนเล่นเก๊หมด จริงๆเกือบทุกคนเพื่อนๆเกือบทุกคนบอกให้ได้เลย เขาเล่นกันหมุนเวียนกันไงแล้วพระแท้เพื่อนๆมันกระจายไปทั่วแล้วมันไม่ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็หายไปตามกาลเวลาบ้างไฟไหม้บ้างโดนขโมยบ้างคนนู้นเดินมาก็หยิบบ้างเพราะมันไม่ได้มีราคาสูงไปขายไอ้เซียนพระก็ไม่ได้ราคาสูง ไอ้ที่ได้ราคาสูงเขาโปรโมทเขาโฆษณาขึ้นมาแล้วไปอยู่ในมือเซียนดังๆใช่ไหมฮะมีชื่อเสียงมาเก่าแก่แค่นั้นเอง แล้วก็ตีพระเป็น ทำมาไม่ถึง10 บาทองค์หนึ่งบาท2 บาทเพื่อนๆเลย แล้วไปขายเขาเป็นล้านเป็นแสนและไอ้คนที่เก็บพระอยู่ตามชาวบ้านเนี่ยเพื่อนๆขายไม่ได้ราคา ไอ้พวกเนี้ยเหมือนแปลงเม่าบินเข้ากองไฟอะเดินไปแค่ค่ารถเสียค่ารถนี่ แพงกว่า ขายพระไปไม่รู้กี่ที่แล้วถ้าคุณรวมกันแค่ค่ารถนะเพื่อนๆนะ ค่ารถนี่ผมว่าเกินแล้วเกินไปความคนเป็นหมื่นทั้งไปซื้อและทั้งไปปล่อยให้กับเซียน ใช่ไหมคุณเช่ามาบางทีคุณก็รู้ว่าเก๊ก็ออกไปให้เซียนเผื่อเซียนมันดูตามในหนังสือก็โอเค เหมือนในหนังสือเขาก็เอา ก็อาจจะมี ผมว่าเป็นอย่างนั้น แต่ที่ผมดูนะเพื่อนๆนะเพราะโลกมันเป็นโลกโซเชียลไงมันเป็นโลกโซเชียลเราก็ดูได้เราก็วิเคราะห์คนได้เราก็จะดูที่พระเพื่อนๆไม่ใช่ดูที่คน แต่ส่วนมากมันเป็นอย่างนั้น 99.99% คนขายพระมันเป็นอย่างนั้นเขาเล่นพระเก๊ พระแท้เขาไม่เล่น ไม่เล่นจริงๆ เป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลยใครออกนอกแถว ก็คนนั้นโดนเลย ก็โดนเหมือนโอ๊ตบางแพออกนอกแถวแต่ก็โอ๊ตบางแพก็เล่นเก๊มาตั้งนานแล้วก็เล่นเก๊กันหมดทุกคนเพราะมันมีรายได้ พระแท้มันกระจายไปแล้วก็มันก็หายไปตามกาลเวลามันไม่ได้มีเยอะๆอย่างที่เขาพูดหรอก พระคือ 99% เนี่ยไม่มีประวัติการสร้าง 99.99 นี่เก๊ เก๊หมดก็เที่ยวเอามาพูดกัน ก็พูดกันไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็เรื่อยๆก็ฟังกันไป ไอ้ตรงไหนที่มันดูแล้วผมขัดแย้งแล้วก็ผมก็จะออกมาพูดอย่างนี้แหละเพื่อนๆโอเคแค่นี้นะสวัสดีครับผม ติดตามรับชมรับฟังไปเรื่อยๆนะครับ